เมื่อนักสืบฝีมือเก่งกาจต้องมาสืบคดี โจรที่เข้ามาปล้นในหมู่บ้านแห่งหนึ่งแล้วถูกสังหาร นั่นจึงทำให้ความลับของคนในหมู่บ้านนั้นถูกเปิดเผย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนอนน้อยสปอยหนัง วันนี้แอดมินจะมาสปอยหนังเรื่อง WU XIA นักฆ่าเทวดาแขนเดียว ก่อนรับชม แอดขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หากพร้อมแล้วไปดูพร้อมกันได้เลยค่ะ หนังเปิดเรื่องมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด ที่หมู่บ้านเล็กๆในเขตยูนานสุดชายแดนจีน มีชายหนุ่มที่ชื่อจินซี เขามีอาชีพเป็นช่างทำกระดาษ และอาศัยอยู่กับภรรยาชื่ออายู โดยมีฟางเจิ้น ลูกชายคนโตที่เป็นลูกติดของอายูกับสามีเก่า และเสี่ยวเตี้ยน ลูกชายคนเล็กที่เกิดกับเขา ทั้งสี่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้อย่างสงบสุข โดยนิสัยถ่อมตัวและเป็นคนที่มีน้ำใจของจินซี จึงทำให้เขาเป็นที่รักใคร่ของคนในหมู่บ้านนี้ แต่แล้ววันหนึ่งก็มีสองโจรคือเยื่นตงเซิน และเจ้าตัวเล็กได้เข้ามาปล้นร้านขายของชำในหมู่บ้าน ซึ่งวันนั้นจินซีก็กำลังรับจ้างติดกระดาษฝาผนังให้กับเท่าแก่ร้านอยู่ สองโจรได้เข้าเล่นงานเท่าแก่ และภรรยาที่ขัดขืนไม่ยอมส่งเงินให้มัน และใช้ดาบเล่นงานกะจะเอาถึงชีวิต จินซีที่แอบอยู่ด้านในจึงทนดูไม่ได้ ตัดสินใจพุ่งเข้ากอดรัดตัวเยื่นตงเซินเอาไว้ไม่ยอมปล่อย แม้ว่าเยื่นตงเซินจะพยายามเหวี่ยงตัวเขาออกไป แต่ก็ไม่เป็นผล เจ้าตัวเล็กใช้ดาบไล่ฟันจินซี แต่เขาก็กระโดดหลบหนีคมดาบไปได้อย่างไม่น่าเชื่อ จนในที่สุดเจ้าตัวเล็กก็ได้จังหวะฟันดาบไปที่จินซีอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันกลับพลาดไปเฉือนใส่ใบหูของเยื่นตงเซิน จนขาดกระเด็น สร้างความโกรธแค้นให้กับเยื่นตงเซินเป็นอย่างมาก จากนั้นความชุลมุนวุ่นวายจึงทวีมากยิ่งขึ้น แต่แล้วเจ้าตัวเล็กก็พลาดท่ากระโดดลงมากระแทกใส่ตู้อย่างแรงจนเสียชีวิต ส่วนเยื่นตงเซินกับจินซีก็ต่อสู้กันจนตกลงไปในน้ำ ทั้งสองต่อสู้แลกหมัดกันไปมา จนในที่สุดจินซีก็สวนหมัดกลับไปที่ขมับของเยื่นตงเซิน จนทำให้มันหงายหลังล้มลงเสียชีวิตทันที ในเวลาต่อมา เจ้าหน้าที่เขตปกครองท้องถิ่นได้ส่งตัวไปจิว นักสืบฝีมือดี มาทำการสืบสวนเรื่องนี้ เมื่อไปจิวได้ตรวจสอบดูสภาพศพของโจร ก็พบว่าตัวของเยื่นตงเซินนั้นเป็นนักโทษหนีคดี ที่ทางการต้องการตัวอยู่พอดี จึงรีบนำเรื่องนี้มาบอกกับเจ้าหน้าที่ ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็รู้สึกพอใจเป็นอย่างมาก และเห็นว่าถือเป็นผลงานที่ดีในเขตปกครองของตนเอง จึงกล่าวชื่นชมยกย่องจินซี ที่บังเอิญโชคดีช่วยปราบโจรไว้ได้ ชาวบ้านจึงพากันร้องเพลงสรรเสริญในความดีของเขา แต่นักสืบมือฉกาจอย่างไปจิว กลับคิดว่าการตายของโจรทั้งสอง น่าจะเกิดจากผู้มีฝีมือ มากกว่าคนธรรมดาที่มีอาชีพทำกระดาษ แม้จะเห็นท่าทางของจินซีที่ดูจะเป็นคนดี แต่เขาก็ยังคาใจสงสัย และอยากจะค้นหาความจริงให้ได้ ไปจิวจึงเริ่มสืบหาข้อมูลจากเฒ่าแก่โรงเตี๊ยม เฒ่าแก่ได้ให้ข้อมูลว่าจินซีนั้นพื้นเพไม่ใช่คนในหมู่บ้านนี้ แต่ย้ายมาอยู่ที่นี่ และแต่งงานกับอายู หลังจากสามีเก่าเธอทิ้งไป ตั้งแต่ฟังเจิ้นอายุเพียงไม่กี่ขวบ เมื่อจินซีมีลูกกับอายุ คือเสี่ยวเตี้ยน เขาก็มาใช้นามสกุลหลิวแทน ซึ่งนามสกุลเก่าของเขาคือกง เขาเคยอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านกงในแถบจิงโจวเป็นพ่อค้าขายเนื้อมาก่อน ไปจิวรู้สึกแปลกใจกับข้อมูลที่ได้มา เขาจึงกลับไปตรวจดูสภาพศพของเยิ่นตงเซินอีกครั้ง ก็พบว่าฟันหน้านั้นหลุดไปหนึ่งซี่ แล้วมันก็ไปตกอยู่ในโหลยาดองนั่นเอง และเส้นเลือดในดวงตาที่แตกนั้น เป็นผลมาจากการตกเลือดในสมองที่ต้องถูกกระแทกที่ขมับอย่างรุนแรง และคนที่จะทำอย่างนี้ได้ ต้องมีทักษะวรยุทธ์อย่างสูง ซึ่งก็จะมีเพียงสามคนเท่านั้นคือ หนึ่ง กวางซื่อโจ อดีตวีรบุรุษสงคราม ซึ่งต่อมาถูกปลดออกจากกองทัพ เพราะมีนิสัยชอบใช้ความรุนแรง สุดท้ายก็ติดการพนันงอมแงมจนหมดตัว ถึงขั้นจุดไฟเผาบ่อนพนันจนวอดวาย มีผู้คนเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก ส่วนตัวเขาก็หายตัวไป สอง เฉียนจิงเจา มีฉายานักสะสมลูกตาที่บุกปล้นขบวนสินค้า และฆ่าเหยื่อโดยควักลูกตาและตัดนิ้วทิ้ง เหยื่อจะทรมานอยู่สามวันจึงจะตาย และ สาม กูยวน นักฆ่าโรคจิตที่ชำนาญการใช้มีด จะเฉือนเส้นเลือดของเหยื่อปล่อยให้เลือดไหลจนหมดตัว แล้วตัดหัวเหยื่อโยนลงในหม้อต้มน้ำร้อน มาถึงตอนนี้ไปจิ๋วก็เริ่มสงสัยในตัวของจินซีมากยิ่งขึ้น แถมเท่าแก่โรงเตี๊ยมยังบอกเรื่องที่จินซีไม่รู้จักเครื่องราง ทั้งที่แถบจิงโจวที่เขาอ้างว่าเป็นหมู่บ้านที่เคยอาศัย ก็มีพวกเครื่องรางนี้อยู่ด้วย ซึ่งตัวไปจิ๋วเอง เป็นคนที่ยึดมั่นในหน้าที่และความถูกต้องเป็นที่สุด เพราะในอดีตที่แสนเจ็บปวด เขาเคยจับเด็กชายที่ขโมยของพ่อเลี้ยงมาได้ แต่ด้วยความใจอ่อน และคิดว่าเด็กคงสามารถกลับตัวกลับใจได้ จึงส่งตัวเด็กกลับบ้านไป แต่สุดท้ายเด็กกลับใส่ยาพิษในอาหารให้เขาและพ่อแม่กิน จนพ่อแม่เด็กเสียชีวิตทั้งคู่ และตัวไปจิ๋วนั้น อวัยวะภายในพัง เขาจึงต้องฝังเข็มสองเล่มคือ เล่มหนึ่งเพื่อกดความรู้สึกที่ชอบใจอ่อน ส่วนอีกเล่มเพื่อควบคุมพิษร้าย และรักษาตัวเองมาโดยตลอด ตั้งแต่นั้นมา เขาจึงย้ำเตือนตัวเองเสมอว่า ความมีมนุษยธรรมไม่สามารถอยู่เหนือกฎหมายไปได้ และกฎหมายเท่านั้นที่ไม่เคยหลอกลวงเขา ต่อมาไปจิ๋วได้ไปหาข้อมูลจากอายู ซึ่งเธอก็บอกให้รู้เกี่ยวกับการใช้นามสกุลหลิวของจินซีว่า เมื่อห้าปีก่อน ตอนเธอท้องเสี่ยวเตี้ยน เธอได้ขอให้ใส่ชื่อเขาลงในทะเบียนเกิดของคนชาวเผ่า และการพบกันของเธอกับจินซีก็ด้วยเหตุบังเอิญ เพราะจินซีทะเลาะกับคนทางบ้านเขาจึงหนีมา และไม่เคยเล่าเรื่องทางบ้านให้เธอฟัง เธอจึงไม่มีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับตัวเขาไปมากกว่านี้ ในเวลาต่อมา ไปจิ๋วได้ทำการสอบปากคำจินซีเพิ่มเติม เขาขอให้จินซีเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดอีกครั้ง จินซีได้สาธิตให้ดูว่า วันนั้นเขาได้กอดที่ตัวของเยื่นตงเซินไว้ และโดนเหวี่ยงไปรอบๆ แต่ไปจิ๋วกลับเห็นร่องรอยฝ่าเท้าตามพื้นผนังและเพดาน ก็รู้ว่าจินซีใช้พลังต้าน และพลังงัดต่อสู้กับพลังของเยื่นตงเซิน ทำให้เยื่นตงเซินสะบัดเขาไม่หลุด และที่เยื่นตงเซินหูขาดนั้น ไม่ใช่เพราะเจ้าตัวเล็กฟันพลาด แต่เป็นเพราะจินซีหลบ และใช้ฝ่ามือดันหัวเยื่นตงเซินขึ้นมา จึงถูกมีดเฉือนใบหูจนขาดกระเด็น และการตายของเจ้าตัวเล็กนั้น ไปจิ๋วก็สันนิษฐานว่า จินซีได้รวบรวมพลังปิดหน้าต่างร้านไม่ให้ชาวบ้านมองเห็นแล้วอัดหมัดไปที่หน้าของเยื่นตงเซินจนฟันหลุดกระเด็นไปตกในโหลยาดองและหันมาจัดการเจ้าตัวเล็กโดยสกัดจุดทำให้เลือดจับตัวเป็นก้อนปิดกั้นไม่ให้เลือดไปเลี้ยงหัวใจทำให้เกิดหัวใจวายเสียชีวิตทันทีจากนั้นก็จัดการเยื่นตงเซินลงไปในน้ำแรงต้านของน้ำทำให้พลังหมัดของเยื่นตงเซินเบาบางลงแล้วใช้หมัดชกไปที่ขมับของเยื่นตงเซินอย่างแรงทำให้เสียชีวิตในทันทีเช่นกันซึ่งเป็นการชกที่โหดสุดๆไปจิวได้แต่คิดสันนิษฐานเพียงลำพังส่วนทางกับคำให้การของจินซีโดยสิ้นเชิงเขายังต้องมีบทพิสูจน์ในตัวจินซีต่อไปและต้องสืบรู้ให้ได้ว่าจินซีคือใครกันแน่ตัดมาที่กรรมการหมู่บ้านได้ลงความเห็นกันว่าจะช่วยเหลือครอบครัวของจินซีตอบแทนความดีความชอบที่เขาทำโดยจะส่งฟังเจิ้นเรียนหนังสือจนจบมหาลัยซึ่งอายุก็รู้สึกซาบซึ้งใจเป็นอย่างมากมีอยู่วันหนึ่งไปจิวเกิดอยากทดสอบบางอย่างจากจินซีเขาจึงแกล้งทำให้จินซีต้องพลัดตกจากสะพานสูงแต่จินซีกลับตกลงไปติดค้างบนกิ่งไม้ก่อนที่จะร่วงลงไปในน้ำและชาวบ้านก็เข้าไปช่วยไว้ได้ทันไปจิ๋วจึงคิดว่าจากความสูงและน้ำหนักตัวเขาไม่น่าจะค้างบนกิ่งไม้โดยที่กิ่งไม้ไม่หักเขาน่าจะใช้วรยุทธ์ต้านแรงดึงดูดและสามารถบังคับมวลร่างของตัวเองได้จากนั้นไปจิ๋วก็ได้ขอให้เพื่อนคนหนึ่งช่วยไปสืบหาข้อมูลที่จิงโจที่จินซีอ้างว่าเคยอาศัยอยู่ซึ่งเพื่อนก็รับปากว่าจะช่วยแต่ก็เตือนไปจิ๋วให้ระวังตัวเองไว้ด้วยเพราะร่างกายไปจิ๋วพังเสียหายจากยาพิษอาจเสี่ยงถึงชีวิตได้ถ้าถูกใครเล่นงานเข้าส่วนตัวไปจิ๋วเองก็เข้าไปตีสนิทกับครอบครัวจินซีมากขึ้นโดยไปร่วมกินข้าวเย็นที่บ้านและถามจินซีว่าไม่อยากกลับบ้านบ้างหรอจินซีจึงเล่าว่าเมื่อก่อนเขาเคยมีม้าแต่ถูกพ่อฆ่าตายและเอาเนื้อมาให้เขากินโดยที่เขาไม่รู้เมื่อมารู้ตอนหลังเขาจึงโกรธพ่อมากและไม่เคยคิดที่จะกลับไปที่บ้านนั้นอีกไปจิ๋วก็ถือวิสาสะนอนค้างที่บ้านจินซีด้วยซึ่งจินซีก็ไม่สามารถปฏิเสธได้เช้าวันต่อมาผู้นำหมู่บ้านได้ทำพิธีมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กๆโดยมีฟังเจิ้นรวมอยู่ด้วยระหว่างนั้นไปจิ๋วก็ได้นั่งพูดคุยกับจินซีจินซีรู้ว่าไปจิ๋วอยากจับตัวเขาและพยายามหาหลักฐานมามัดตัวเขาอยู่จินซีจึงเล่าให้ฟังว่าเมื่อสิบปีก่อนที่หมู่บ้านกงพ่อเขาเป็นคนแร่เนื้อแล้วมีคนมายืมเงินพ่อไปแต่ไม่ยอมคืนพ่อจึงเอามีดปังตอให้เขาใช้สังหารคนคนนั้นจนตายไปจิ๋วแย้งว่าฆ่าคนตายโทษต้องมากกว่าสิบปีสิแต่จินซีบอกว่าเขามีนิรโทษกรรมเมื่อสิบปีก่อนเขาจึงพ้นโทษออกมาและอยากมาเริ่มต้นชีวิตใหม่อยากลืมเรื่องในอดีตจึงขอร้องให้ไปจิ๋วปล่อยตัวเขาไปจากนั้นไปจิ๋วก็สังเกตเห็นว่าจินซีน่าจะใช้พลังขับไล่แมลงวันไม่ให้มาตอมตัวเองทั้งที่คนอื่นก็ถูกแมลงวันตอมอยู่ไปจิ๋วจึงคิดว่าจินซีโกหกเขาคงไม่ใช่คนแร่เนื้อเหมือนอย่างที่บอกแน่ๆเพราะคนแร่เนื้อธรรมดา ไม่สามารถฝึกวรยุทธ์แกร่งกล้าขนาดนี้ได้ คิดได้แบบนั้นเขาจึงเดินตรงไปเพื่อพิสูจน์ จึงใช้เคียวฟันไปที่ไหล่ของจินซี เพราะคิดว่าต้องฟันไม่เข้าอย่างแน่นอน แต่ที่ไหนได้ เมื่อฟันลงไปเลือดก็ไหลทะลัก ต่อหน้าชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ และพากันต่อว่าต่อขานกับการกระทำของไปจิว จากเหตุการณ์นั้นทำให้ไปจิวเสียภาพพจน์ไปเป็นอย่างมาก แล้วชาวบ้านก็ต่างพากันเกลียดชังเขา ในเวลาต่อมาเพื่อนของไปจิวก็ได้มาส่งข่าวที่ไปสืบมาว่าที่จิงโจวไม่มีหมู่บ้านที่ชื่อกง ไม่มีคนแร่เนื้อสกุลกง แต่เมื่อสิบปีก่อน มีพ่อค้าเนื้อถูกฆ่าตายหมู่ยกครัว เพราะยืมเงินมาแล้วไม่ใช้คืน โดยเนื้อของพวกเขาถูกสับเอาไปเป็นไส้ซาลาเปาขายให้ชาวบ้านกิน ไปจิ๋วจำได้ว่าคดีนี้เป็นคดีแรกที่เขาเพิ่งจะเริ่มเข้ามาทำงาน และตอนนั้นหัวหน้าเขาบอกว่าการสังหารคนคดีนี้เป็นฝีมือของแก๊ง เจ็ดสิบสอง อสูร ซึ่งเป็นพวกทางกุดกลุ่มสุดท้ายที่เหลือรอดจากการถูกสังหารไปทั้งหมด แปดแสน คน พวกที่รอดจึงกลายเป็นคนป่าเถื่อน ชอบกินเนื้อดิบๆ ศพคนตายก็จะไม่ฝัง และต้องการล้างแค้นเท่านั้น หลังจากฆ่าคนเอาเนื้อมาทำไส้ซาลาเปาคราวนั้นแล้ว รองหัวหน้าแก๊ง เจ็ดสิบสอง อสูรที่ชื่อถังหลงก็ได้หายตัวไป ซึ่งก็ตรงกับช่วงเวลาที่จินซีมาอยู่ที่หมู่บ้านนี้พอดี ไปจิ๋วจึงคิดว่าจินซีก็คือถังหลงที่หายตัวไปนั่นเอง เขาตัดสินใจจะกลับเข้าเมือง เพื่อไปขอหมายจับตัวถังหลงมารับโทษ จึงรีบออกเดินทางทันที แต่ระหว่างทางก็เจอกับจินซี เลยบอกไปว่ากำลังจะกลับเข้าเมือง จินซีจึงอาสาพาไปทางลัดที่มีเพียงไม่กี่คนที่รู้จักเส้นทางนี้ ซึ่งเป็นทางป่าช้า จินซีถามว่าเมื่อกลับไปแล้วจะปิดคดีนี้หรือเปล่า ด้วยความกลัวและหวาดระแวง เพราะรู้ความจริงแล้วว่าจินซีคือใคร จึงโกหกไปว่าเขาจะปิดคดีนี้แน่นอน แล้วจินซีก็บอกให้ไปจิ๋วเดินตรงไปอีกหนึ่งชั่วยาม ก็จะเจอถนนใหญ่ จากนั้นเดินต่อไปอีกหน่อย ก็จะถึงตัวจังหวัด ไปจิ๋วไม่รอช้า รีบวิ่งไปอย่างรวดเร็วด้วยความกลัว และก็ไปถึงตัวจังหวัดตามที่จินซีบอกจริงๆ หลังจากนั้นไปจิ๋วก็ได้ไปหาผู้กองเพื่อบอกเล่าเรื่องนี้ แต่ผู้กองก็เตือนให้เขาปล่อยวางเรื่องนี้เสีย อีกอย่างถังหลงก็ไม่ได้โดนประกาศจับ จึงไม่สามารถออกหมายจับได้ แต่คนเถนตรงอย่างไปจิ๋วก็ไม่ยอมปล่อยวางง่ายๆ สุดท้ายเขาก็ยอมติดสินบนผู้พิพากษาที่เรียกเงิน ยี่สิบ ตำลึง แลกกับหมายจับที่จะออกให้ ไปจิ๋วเลยต้องไปขอยืมเงินจำนวนนี้จากภรรยาเก่า ที่ในอดีตเขาเคยจับพ่อของเธอในข้อหาขายยาปลอม ทั้งที่พ่อเธอยอมคุกเข่าขอเขาปล่อยผ่านเรื่องนี้ แต่คนรักษากฎหมายอย่างเขาไม่ยอม จนพ่อเธอต้องฆ่าตัวตายเพื่อหนีผิด ถึงเธอจะไม่สามารถให้อภัยเขาได้ แต่ก็ยังห่วงใยเขาอยู่เสมอ จึงให้ยืมเงินตามที่ขอ เมื่อไปจิ๋วได้หมายจับมาแล้ว จึงขอกำลังคนจากผู้กองเดินทางไปที่หมู่บ้าน เพื่อตามจับตัวถังหลงทันที ทางฝั่งผู้พิพากษา ได้รับสินบนก็เกิดความโลภจึงรีบเอาข่าวของถังหลงไปบอกกับหัวหน้าแก๊งเจ็ดสิบสองอสูรเพื่อหวังจะได้เงินอีกแต่กลับได้รู้ว่าแท้ที่จริงแล้วถังหลงก็คือลูกชายของหัวหน้าแก๊งซึ่งหัวหน้าแก๊งก็รู้สึกโกรธผู้พิพากษามากที่คิดจะให้เขาไปสังหารลูกตัวเองจึงสังหารผู้พิพากษาทิ้งทันทีและสั่งให้ลูกน้องสองคนไปตามตัวถังหลงกลับมาให้ได้ตัดมาที่หมู่บ้านตอนนี้กำลังจัดงานที่ลานกิจกรรมกันอยู่แต่แล้วนักฆ่าจากแก๊งเจ็ดสิบสองอสูรก็ปรากฏตัวขึ้นและบอกให้ถังหลงกลับไปด้วยกันแต่ถังหลงปฏิเสธและบอกว่าเขาคือจินซีนักฆ่าจึงหันไปสังหารผู้เฒ่าของหมู่บ้านแทนและกำลังจะสังหารคนเพิ่มชาวบ้านต่างหวาดกลัวกับสิ่งที่เกิดขึ้นและพากันวิ่งหนีจินซีจึงได้เผยตัวตนเข้าต่อสู้เพื่อช่วยเหลือชาวบ้านเขาบอกกับนักฆ่าหญิงไปว่าจะไม่มีทางกลับไปโดยเด็ดขาดซึ่งเธอก็ตอบกลับว่าหัวหน้าแก๊งก็ไม่ยอมปล่อยเขาไปเช่นกันทั้งสองจึงต่อสู้กันอย่างดุเดือดแต่สุดท้ายถังหลงที่มีฝีมือเหนือกว่าก็เอาชนะเธอได้และเธอก็ได้ตกหายไปในน้ำตกที่สูงชันจากนั้นถังหลงก็กลับมาที่บ้านพบว่าอายุกำลังเตรียมเก็บข้าวของไปหลบอยู่ที่ป้อมปราการของหมู่บ้านตามที่ผู้ใหญ่บ้านบอกเพื่อความปลอดภัยถังหลงปฏิเสธที่จะไปด้วยเพราะเขายังมีเรื่องที่ต้องสะสางซึ่งอายุก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากทางฝั่งไปจิวเมื่อเดินทางมาถึงก็พบว่าชาวบ้านกำลังเศร้าโศกเสียใจกับการตายของคนในหมู่บ้านและเตรียมอพยพไปที่ป้อมปราการเพราะหวาดกลัวแก๊งเจ็ดสิบสองอสูรซึ่งก็ทำให้เจ้าหน้าที่ที่เดินทางมากับไปจิวเกิดความกลัวไม่กล้าเข้าจับตัวถังหลงเพราะคิดว่ายังไงเสียทางแก๊งเจ็ดสิบสองอสูรก็ต้องเข้าชิงตัวถังหลงอยู่ดีจึงพากันถอนตัวกลับไปก่อนคืนนั้นถังหลงกับไปจิวนั่งจับเข่าคุยกันเพื่อหาทางออกของเรื่องนี้แล้วไปจิวก็คิดวางแผนให้ถังหลงแกล้งตายซึ่งการตายจะมีอยู่สามขั้นตอนคือ หนึ่ง ร่อแร่ สอง ริบหรี่ และ สาม ตายจริงขั้นแรกคือเหมือนตายซึ่งคนส่วนใหญ่จะดูไม่ออกซึ่งจะใช้วิธีแรกนี้หลอกเจ้าหน้าที่ว่าเขาตายแล้วเพื่อให้เจ้าหน้าที่ขนศพเข้าไปในตัวจังหวัดแต่เขาต้องเข้าสู่ขั้นที่สองเพื่อตบตาพวกแก๊งเจ็ดสิบสองอสูรซึ่งมันจะอันตรายมากโดยไปจิวจะสกัดจุดตรงคอศูนย์กลางประสาทของถังหลงเพื่อให้ลมหายใจและชีพจรหยุดเต้นภายในสิบห้านาทีเท่านั้นและหากเกินเวลากว่านี้แล้วไม่ได้รับการปลุกเขาจะตายจริงๆทันทีแล้วทุกอย่างก็เป็นไปตามแผนที่วางไว้ไปจิวและเจ้าหน้าที่ได้นำร่างของถังหลงที่เจ้าหน้าที่คิดว่าตายแล้วออกจากหมู่บ้านระหว่างทางก็เจอกับแก๊งเจ็ดสิบสองอสูรนักฆ่าคนหนึ่งได้เข้ามาจับดูชีพจรของถังหลงและเข้าใจว่าถังหลงได้ตายแล้วจริงๆก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากจึงได้สวดทำพิธีกรรมบางอย่างให้ซึ่งก็ใช้เวลานานพอดูจนไปจิวเห็นแล้วว่าน่าจะเกินเวลาที่กำหนดไว้เขาจึงรีบปลุกถังหลงให้ตื่นโดยทุบไปที่หน้าเขาอยู่หลายทีจนในที่สุดถังหลงก็ฟื้นขึ้นมา ท่ามกลางความตกตะลึงของพวกแก๊งเจ็ดสิบสองอสูรในตอนนี้ถังหลงจึงตัดสินใจสกัดจุดเลือดที่แขนไว้และฉวยเอาดาบมาฟันแขนด้านซ้ายตัวเองจนขาดกระเด็นเพื่อยืนยันขอคืนแขนที่เคยใช้ฆ่าคนให้กับแก๊งแลกกับอิสรภาพแต่คนของแก๊งก็บอกกับถังหลงว่าเขาต้องไปบอกกับหัวหน้าแก๊งเองที่ตอนนี้กำลังรอเขาอยู่ที่บ้านพร้อมลูกและภรรยาของเขาถังหลงจึงรีบไปที่บ้านทันทีเมื่อไปถึงผู้เป็นพ่อที่เห็นว่าถังหลงแขนขาดก็ถามออกมาด้วยความโกรธถังหลงบอกว่าคืนแขนให้เพื่อขอตัดขาดจากกันผู้เป็นพ่อบอกจะยอมปล่อยเขาไปแต่ต้องแลกกับชีวิตเสี่ยวเตี้ยนลูกชายเขาเท่านั้นจากนั้นก็จับตัวเสี่ยวเตี้ยนยกขึ้นจะทุ่มลงกับพื้นถังหลงจึงใช้ดาบเข้าขวางและเริ่มต่อสู้กันทันทีแต่ตอนนี้ถังหลงที่เหลือแขนเพียงข้างเดียวก็ทำให้เสียเปรียบเป็นอย่างมากเขาพยายามใช้ดาบฟันไปแต่พ่อก็ใช้วิชาพลังต้านคมดาบจึงฟันไม่เข้าด้วยพละกำลังและฝีมือของพ่อที่เหนือกว่าทำให้เขาถูกเล่นงานอย่างหนักในขณะนั้นไปจิ๋วก็แอบซุ่มอยู่ด้านล่างเพื่อรอโอกาสเมื่อได้โอกาสก็รีบเอาเข็มฝังไปที่ฝ่าเท้าของหัวหน้าแก๊งและไปจิ๋วก็ถูกกระชากตัวขึ้นไปเล่นงานจึงฉวยจังหวะนั้นฝังเข็มไปที่คอของหัวหน้าแก๊งอีกแต่ก็ถูกซัดกระเด็นไปไกลหลายตลบและดูเหมือนว่าเข็มพวกนั้นไม่สามารถทำอะไรหัวหน้าแก๊งได้เลยเขาใช้พลังสลัดเข็มที่คอหลุดกระเด็นออกไปจนหมดและเข้าเล่นงานถังหลงอย่างไร้ความปราณีท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาอย่างหนักดูเหมือนถังหลงจะหมดทางและกำลังจะโดนสังหารทิ้งไปจิ๋วฉุกคิดขึ้นได้ว่าที่ฝ่าเท้าของหัวหน้าแก๊งยังมีเข็มฝังอยู่เขาต้องฝังไปที่คออีกเล่มเพื่อล่อให้ฟ้าผ่าคิดได้อย่างนั้นก็รวบรวมแรงเฮือกสุดท้ายกระโจนเข้าไปฝังเข็มที่คอหัวหน้าแก๊งอีกครั้งแต่ก็ถูกหมัดซัดเข้าที่ตัวอย่างแรงจนกระเด็นแล้วตัวหัวหน้าแก๊งก็ถูกฟ้าผ่าจนล้มฟุบเสียชีวิตทันทีส่วนไปจิวก็กระอักเลือดออกมาร่างกายเขาบอบช้ำและเสียหายอย่างหนักสุดท้ายเขาก็เลือกใช้หลักมนุษยธรรมกับทางหลงอยู่ดีแล้วเขาก็เสียชีวิตไปพร้อมกับคดีที่คิดว่ามันก็จบลงแล้วเช่นกันในที่สุดจินซีก็ได้กลับมาใช้ชีวิตอยู่กับภรรยาและลูกๆอีกครั้งในหมู่บ้านที่สงบอย่างมีความสุขแล้วหนังก็จบลงนะคะนี่ก็เป็นหนังแนวบู๊ต่อสู้ที่สนุกอีกเรื่องหนึ่งเลยนะคะซึ่งได้สอดแทรกแนวคิดให้แอดคิดว่าสังคมมนุษย์ที่เป็นอยู่ทุกวันนี้มักจะเกิดความขัดแย้งกันอย่างมากมายไม่ว่าในอดีตหรือปัจจุบันเรื่องบางเรื่องมันก็ยากที่จะตัดสินใจอะไรลงไปแม้ว่าเราจะไม่ชอบในสิ่งที่เป็นก็ตามค่ะและถ้าหากเพื่อนๆคือผู้ที่รักษากฎหมายและได้เจอว่าใครคนหนึ่งได้พยายามกลับใจเป็นคนดีแต่ในอดีตเขาคือผู้ร้ายที่ฆ่าคนตายอย่างอำมหิตเพื่อนๆจะให้โอกาสเขาอยู่ไหมคะเพื่อนๆจะเลือกอะไรดีคะระหว่างมนุษยธรรมกับการรักษากฎหมายแอดเชื่อว่าคงจะมีคำตอบหลากหลายทีเดียวค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องนอนน้อยสปอยหนังสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ